สวัสดีค่ะ ครูวรรณยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูวรรณ-Kanogwan นะคะ วันนี้ครูวรรณจะมาทำมะม่วงกวนที่บ้าน เพื่อนนะคะ ซึ่งอยู่กลางทุ่งนาค่ะ ติดกับภูเขา เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เมื่อเราได้มะม่วงมาแล้วนะคะ เราก็จะนำมะม่วงที่ได้มานะคะ มีทั้งใกล้จะสุกแล้วก็สุกแล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ล้างก่อน สองสาม ครั้งนะคะ ให้มันสะอาดค่ะ แล้วเราก็จะปาดชิ้นส่วนที่เสียๆออกนะคะ หลังจากทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการปอกเปลือกค่ะ มะม่วงที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นมะม่วงเขียวใหญ่นะคะ เม็ดมันจะลีบค่ะ และก็มันจะมีเนื้อมากเลยค่ะ หลังจากปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อจะได้สะดวกในการปั่นให้ละเอียดค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อเนื้อด้านในของมะม่วงนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นรอยช้ำๆนะคะ แต่มันไม่เสียค่ะ มันเป็นลักษณะของมันค่ะ มะม่วงนี้ใช้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ เราจะเฉือนไปนะคะ ส่วนที่ใกล้เมล็ดเราจะไม่เฉือนค่ะ เราจะใช้มีดขูดเอาค่ะ เพราะเราไม่ต้องการใยที่เป็นเส้นๆของมะม่วงนะคะ การทำมะม่วงกวนในครั้งนี้นะคะ เราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ไม่ได้สวมถุงมือนะคะ เพราะเราว่า เพราะว่าเราทำกินเองค่ะ ไม่ได้ทำขายนะคะ หลังจากหั่นมะม่วงเป็นชิ้นเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ การปั่นเนี่ย การทำมะม่วงกวนในครั้งนี้เราใช้มะม่วงดิบปนเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเสริมรสชาติให้มันอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ คือมีรสหวานและรสเปรี้ยวเค็มผสมไปด้วยนะคะ ในการปั่นนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เครื่องปั่นไม่ติดนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะค่ะ ใช้เวลาปั่นในแต่ละครั้งไม่ ไม่นานนะคะ เมื่อดูแล้วว่า มะม่วงมันละเอียดแล้วก็หยุดปั่นและเทใส่ในกระทะเพื่อเราจะกวน ต่อไปนะคะ การทำมะม่วงกวนหรือมะม่วงแผ่นนะคะ เป็นการแปรรูปอาหาร เป็นการถนอมอาหารเพื่อเก็บไว้กินได้นานๆค่ะ และทำให้ผลไม้ที่มีมากในฤดูกาลนั้นๆไม่เสียหายนะคะ หลังจากปั่น มะม่วงทั้งหมด เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำมะม่วงที่ปั่นละเอียดแล้วค่ะใส่กระทะแล้วนำไปกวนนะคะ ในการกวนก็กวนไม่นานนะคะ ใช้เวลา ไม่เกินครึ่งชั่วโมงค่ะ เราจะกวน มะม่วงที่เราปั่นนี้จนกระทั่งฟองอากาศมันหมดนะคะ เราจะเติมเกลือลงไปด้วยเพื่อแต่งรสชาติให้มีรสชาติหวาน เปรี้ยวและก็เค็มนิดหน่อยนะคะ บางคนอาจจะใส่ น้ำตาลทรายลงไปด้วย ก็ได้นะคะ แต่ว่าในการทำครั้งนี้ควร จะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มะม่วงแผ่นนั้น ตกสายนะคะ เมื่อเราตากแห้งและเก็บไว้นานๆ มันจะตกสายค่ะ ควรจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะใช้ความหวานของมะม่วงตามธรรมชาตินะคะ เมื่อกวนจนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะปิดไฟค่ะ ในการกวนเราจะใช้ไฟกลางๆค่ะ เมื่อปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้ให้ มะม่วงกวนนั้น เย็นตัวลงนะคะ หลังจากเย็นตัวลง ลักษณะอุ่นๆแล้วนะคะ เราจะนำไป
ม่วงแผ่นก็แห้งตากไว้สองวัน
เทใส่ภาชนะค่ะ
มันแกะ
ภาชนะที่เราเทใส่นั้นจะรองด้วย แผ่นพลาสติกนะคะ เพื่อที่เมื่อแห้งแล้วเราจะได้ลอกมะม่วงแผ่นออกได้อย่างง่ายดายนะคะ เราจะตากมะม่วงแผ่นประมาณสองแดดนะคะ เมื่อครบสองแดดแล้วเราจะนำมะม่วงแผ่นมาลอกนะคะ จากพลาสติกค่ะ หลังจากนั้นจะตัดเป็นชิ้น ขนาดฝ่ามือนะคะ ไม่ยาวไม่ใหญ่มากนะคะ เราจะม้วนแล้วก็เก็บใส่ในภาชนะค่ะ การม้วนเก็บมะม่วงแผ่นนะคะ ก็ตามแต่ ที่ตนเองชอบนะคะ จะม้วนเป็นสามเหลี่ยมหรือจะม้วนเป็นรูปวงกลมก็ได้นะคะ แต่ในการทำครั้งนี้เราจะม้วนเป็น แผ่นเอ่อเป็นก้อนกลมๆนะคะ ในการตากมะม่วงมะม่วงแผ่นนะคะ ก็มีความสำคัญค่ะ ถ้าเราตากมันแบบบางๆ มันจะแห้งเร็วก็จริง แต่ว่ามันจะลอกยากค่ะ เราจะต้องตากให้มันหนานิดหน่อยนะคะ เพื่อเพื่อที่เวลาลอกมะม่วงแผ่นออกจากพลาสติกมันจะลอกออกได้ง่ายนะคะ หลังจากม้วนมะม่วงแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถนำไปตากต่อได้อีกนะคะ เพื่อให้มันแห้งค่ะ ถ้ามันแห้งมันจะสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะกินแบบให้หมดเร็วๆ เราก็ไม่ต้องตากให้มันแห้งมากค่ะ เพราะว่าตากแห้งมากมันจะเหนียวและเคี้ยวยากค่ะครูวรรณก็จบวิดีโอการทำมะม่วงแผ่นเพียงแค่นี้นะคะ
เวลาม้วนก็เอาข้าง
ฝากกดติดตามกดไลค์
บรรจุใส่กล่อง
กดแชร์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวยนะสีนะ